วันนี้จะพามาดูมะพร้าวหน่อย ซึ่งเหตุผลของการปลูกมะพร้าวของผมเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่ได้ว่ากะปลูกให้มันมีลูกมีอะไรหรอก อันนี้สามเดือนโอ้ยสามเดือนสามปีสิบเอ็ดเดือนครับรุ่นนี้ ปลูกปลูกเป็นแนวกันลม เพราะว่าผมอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย ลมแรงมาก มีอยู่อีกรุ่นนี้มันมีประมาณแปดสิบต้น มีเหลืออีกสิบสองต้นที่ยังไม่ออกจันทร์ เนี่ยฮะแนวกันลม เพราะว่าเวลาลมมาเนี่ยแรงมาก อันนี้ผมก็เลยปลูกเป็นแนวกันลม แต่ว่าผลพลอยได้ก็คือเนี่ย เขาก็ออกดอกออกผลนะครับ ผมว่าก็ทำง่ายอยู่นะสำหรับเกษตรมือใหม่อย่างผม และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำสวนทำเกษตรก็ดูเป็นแนวทาง แต่ที่สำคัญนะครับมะพร้าว เวลาปลูกให้มีน้ำหน่อย มีน้ำคลองอย่างนี้ได้ยิ่งดี แต่ผมมีคลองแล้วผมก็รดน้ำด้วยนะครับ มันเป็นท่อ พี อี ยาวไปอยู่ เพราะว่าผมรดน้ำในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมรดน้ำตลอด เดี๋ยวพามาดูว่าบางต้นเนี่ยมันออกลูกยังไง เนี่ยลมจะมาจากฝั่งนี้แรง ฝั่งห้วย ผมก็เลยปลูกตั้งแต่นู่นหัวสวนทางนี้ เนี่ยครับ นี่เลย ต้นแรกกับตรงนี้ สามปีสิบเอ็ดเดือนเหมือนกัน บางต้นก็ออกลูกเร็วนะครับ ออกลูกตั้งแต่ สองปีสองปีสิบเอ็ดเดือนนี่ก็ก็เริ่มมีแทง จั่นออกมา จากที่ผมปลูกนะจากประสบการณ์ผม ผมก็ไม่ใช่คนเก่งหรอก แต่ว่าผมปลูกเป็นแนวกันลมแล้วทีเนี้ย บังเอิญมันได้ผลผลิตออกมาเนี่ย ผมก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าจะปลูกอะไรเนี่ย บางทีเราแค่คิดว่า เป็นแนวกันลมอย่างผมเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะจะได้จะ ประสบความสำเร็จอะไรในตัวของมะพร้าวเนี่ย มันก็ยังได้อยู่ <laughs> เนี่ยฮะ ต้นนี้เก่าแก่ครับสี่ปีแล้ว ปลูกก่อนเพื่อนเลย ขายมา ปีกว่าแล้วครับ แต่มันมีช่วงหนึ่งไม่รู้เป็นไรไม่ติดลูก เนี่ยแถวข้างบนดูจากตรงนี้นี่มีสามต้นเลย เพราะว่าตอนที่ปลูกน่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากว่ามันจะรอดหรือเปล่า มันจะได้ไหม ผมก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละแต่สุดท้ายก็ออกดอกออกผลเหมือนกัน นี่ผมปลูกเป็นแนวกันลมยาวเลยครับนี่ยาวไปตรงนี้ ต้นนี้ก็ แทงจันทร์ออกมาเหมือนกัน ผมว่าไม่ยากนะครับ ปลูกมะพร้าวเนี่ย เพราะว่า ผมปลูกแล้วมันได้ผล ผมก็เลยว่ามันไม่ยาก เนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูอีกนิดนึง เพราะว่า เหตุผลที่ผมปลูกมะพร้าวเนี่ย ในตอนแรกก็ อย่างว่าแหละปลูกเป็นแนวกันลม อยากได้แค่ยี่สิบต้น ปลูกไปปลูกมาตอนนี้น่าจะได้อยู่ ร้อยสิบร้อยสิบห้านี่แหละไม่ไม่ค่อยไม่เคยได้นับแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นแนวกันลมเพราะว่าข้างในผมปลูกผักสลัด เวลาหน้าลมลมแรงมาก โอ้แรงไม่แรงดูพยางสลัดผมขาดแล้วเนี่ย ขาดโรงเล็กไปอันนึง ต้องมาซ่อม นู่น ขาดแหว่งเป็นท้องเรือเลย อ่ะนี่ฮะ นี่แนวมะพร้าวผม ดูเป็นแบบอย่างนะเพื่อนๆเวลาปลูกอย่าไปปลูกชิดเหมือนผมนะเพราะว่าผมปลูกด้วยความที่ไม่รู้ ถ้าจะเริ่มปลูกยังไงเนี่ยผมแนะนำสัก หกเม็ดไปเลย อย่าไปคิดว่าอู้ทำไมปลูกห่างจังเอาที่แบบระยะที่เป็นแนวยาวนี่ผมจะเดินกลับรถอยู่ข้างนอก เป็นแนวยาวเลยอย่าไปคิดว่า ดูตอนต้นเล็กๆว่า ปลูกทำไมชิดกันคิดตอนต้นที่เขาใหญ่อะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมพอดีผมเดินผ่านผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูว่า บางทีเนี่ยเราปลูกสิ่งที่เราปลูกออกไปเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจว่าให้จะมันมันจะให้ได้ผลผลิตอะไรแต่มันก็เป็นผลพลอยได้ไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม หิ้วผักด้วย อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ